เออติดกระสุนอะ
คนกระกระสุนเฉียวเหรอ
เออ
เชี่ยดีนะโชว์คุ้มพาคุ้มครองเนี่ย เฉียวแค่หูทุกคน พี่ครับ
สองคน
พวกพี่
โทษนะครับผมถามนะครับว่าเป็นเป็นเจ้าของกระต๊อบหรือเปล่าครับ
เป็นใคร
เป็นตะเลียงเป็น
我看了这在哪呢？
อย่าแข่งยี่ละอย่าใช้แข่งยี่บ้าอย่าแข่งยี่แข่งยี่โลยี่ละ
มาฆ่าเยอะตรงเนี้ยสร้างแต่เมื่อไหร่เขารู้ไหม
你啥下课过来？
เก็บป่ะเก็บป่ะเฮ้ย
เราหยิบปืน
อย่านะอย่านะมึงยิงกูยิงอ่ะกูกูมาถามมึงดีๆนะ ปืนปืนปืน
เนี่ยเขาจะเขาจะเขาจะยิงเรากับปืนนะเขาจะปืนไล่ยิงอุ้ยใหญ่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 
คู่หรือว่าเอาจริงวะ
ไอ้เหี้ยเขายิงจริงวะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านเลยนะครับผมพบกับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้ เราสองคนจะกลับมาที่กระต๊อบ ที่เราเคยเจอในป่าลึกทุกคนนะแล้วมันเจอ
กระต๊อบชายแดนอะ
ที่เรากำลังนั่งพักหรือว่านอนพักอยู่เนี่ย มีโจรป่าหรือว่า บอกว่าเป็นเจ้าของกระต๊อบเนี่ยเข้ามาไล่เรา
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าคือ
ให้เราออกไปจากที่ตรงนั้น
พี่ๆหลายคนบอกว่าไม่ใช่ครับเจ้าของกระต๊อบนะ
ใช่ที่ผมอ่านคอมเมนต์มานะว่าเป็นที่ของน้องกิตหรือว่าเป็นของตั้มหรือว่าเป็นของอา
ในคอมเมนต์มา ที่มาสร้างไว้ให้กับ
พวกนายพรานคนอื่นหรือเปล่าที่ไม่ให้ไอ้พวกอันธพาลแบบนี้ทุกคนนะ
อืม
ก็คือเราอยากจะมาอีกรอบแล้วก็จะมาดูว่าพวกมันอยู่
ดูอีกครั้ง
ของมันจริงไหมหรือว่ามันยังอยู่ไหมถ้าเรามาเจอเจ้าของตัวจริงเนี่ยเราจะเออพูดคุยกับเขาว่าวันนั้นอะที่เราโดนไล่เนี่ยเป็นใครยังไงว่าเป็นชุบโจรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
โอเค ก็จะไปดู
ก็ไม่มาตัวเปล่าก็เพื่อความปลอดภัยก็พกอาวุธมาเพราะว่าเราคิดว่าสิ่งที่เราเจอในป่า
ว่าจะเจอหรือเปล่า
มันไม่ได้บอกได้เลยว่าเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นแค่
ใช่
มันยังไงโดนเขาหลอกก็มีนะทุกคนนะบางคนบอกว่าเป็นเจ้าของกระต๊อบอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะทุกคนนะเพราะความเพราะความปลอดภัยคือพกอาวุธไว้ดีกว่ากระติกทั้งมีดเนี่ยพกไว้ครบเลย
โอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเดินทางกันดีกว่าเราจะเดินล้อป่าเข้าไปทุกคนนะเพื่อจะไปเจอกระต๊อบหลังนั้นแต่ต้องดูเส้นทางดีๆนะกลัวจะหลงมากทุกคนนะ
แล้วเข้าป่า เพราะมาที่มาครั้งที่สองฮะครั้งแรกมา
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เส้นทางอะโอเคพี่ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ ช่อง Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้พวกผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมโอเคไป โอ้ มาถึงก็เจอหิน หินก้อนใหญ่เลยอะ
ตอนนี้เขาใหญ่มีไง
ฮะ ก็ชอบอะไรวะ
ดูดิ
เจอถุงอะไรแปลกๆมาทุกคนนะ เจออีกแล้วทุกคนในป่าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพวก ถุงขยะหรือว่าถุงอะไรแปลกๆเยอะมากแล้วก็ระแวงนะกลัวจะเป็นอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย สูงไหม
สูง
ถุงอะไรไม่ใช่
ไม่กล้าเขี่ยกลัวเป็นกับดักกลัวเป็นระเบิดที่
ไม่กล้าไม่กล้าเปิดว่ะกลัวไป เป็นพวกอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยเข้าตัวเราอีก ลงแล้วป่ะทางนั้นลงแล้วป่ะ
ลงได้
ฮะ
ลงได้ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เดี๋ยวที่มีเบเกอร์
โคตรสูงเลย
ในลงข้างไหน อ๋อไป
ดูฝั่งนี้ก่อน เฮ้ยขยับเทียบนี้ว่า
นี่มันที่ทิ้งขยะนี่
ไม่ใช่นี่วะ พวกไอ้โจรป่ามันใช้มันทิ้งหมดนะ
ไม่รู้อ่ะ
ขยะบาเลย
ไป เดินทางไปที่กระต๊อบดีกว่า
มันลึกลับว่ะ บอกเลย
พวกพวกโจรนี่อาศัยในป่านี้แน่เลยพวกโจรป่าพวกเรียกว่าอะไรอ่ะพวกหาสัตว์หาสมบัติอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ไม่ก็พวกนี้ไอ้ที่ขโมยของคนที่เดินป่าเนี่ย
ใช่ อย่างเงี้ยพวกโจรป่าเนี่ยพวกมีวิชาอาคมเนี่ยพวกเนี้ย
ก็มาทิ้งนะผมว่านะ มันเจอสมัยก่อนมันจะมีพวกเสื้อบงเสื้อใบอะ
ใช่
วันนี้ก็มีนะผมว่าแต่ว่าแค่เราอาจจะไม่รู้หมด มีคนที่ซ่อนของมา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคน ป่าทึบจังวะ
ทางไหนวะ
โอ้โหยังไงวะ
โอ้ยเนี่ยห้องน้ำเดินตามห้องน้ำเลยจ้ะ
ไปต่อเยอะเหรอ
ใช่เดินเข้าไปเลย ที่ไหนจ้ะ
ต้นไม้เหรอมั้งต้นไม้เสียงเจ็ดสี่เหรอ
แต่ที่มันมีคนตะโกนนะ
ใช่เหรอ
ไป
เดี๋ยวนู่น
ลมพัดแรงมากเลย
ตรงนี้ฝนตกมันโคตรงามเลย
เราก็เดินมาระยะนึงทุกคนแล้วก็ พักเพื่อเปิดเปิดคลิป เมื่อกี้นั่งเปิดคลิปกันทุกคนแต่ว่าก่อนนี้เราก็เดินมาละเดินมาสักพักหนึ่ง
มีน้ำตกไหลมีแอ่งน้ำนี้ จุดพักน้ำ เราไว้ โอ้เขาดีดังก็
ไป
ไม่รู้น่าจะเจอคนหล่อเลย
ถ้าเจอก็จะลองเจรจาดู
ครั้งก่อนมันไม่ฟังพวกกูเลย
กลัวไม่เป็นผลนี่กลัวมันจะแบบ
ก่อนแม่งจะเอาไม้ไล่ตีกูอยู่เลย
มันไม่ฟังเหตุผลเลยอะได้ฟังเดียว เราก็ไม่อยากจะอันนี้นะ ไม่อยากจะสู้หรือว่าอะไรเพราะว่าเราคิดว่าเป็นเจ้าของกระต๊อบ
อืมอยู่เรา
เราเลยไม่อยากสู้แต่วันเนี้ย
เรียกคิดเองเพราะว่า
ที่ผมอ่านคอมเมนต์มามันไม่ใช่เจ้าของกระต๊อบอะ ผมก็เลยแบบเออลองกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะพี่หลายคนก็บอกว่าเป็นห้างน้องอ่าที่น้องกิจสร้างให้น้องใครนะท่านน้องตะวันเหรออะไรนะ
ไม่แน่ใจที่เป็นเด็กไร้บ้านเหรอ
เออ หลงหมดเนี่ย เริ่มไม่ค่อยคุ้นกับทางอะ
ทำ ไปตามสัญชาตญาณ
ดงไผ่นะที่เคยเจอรอบที่แล้ว
โดนกับดักนะดูดีนะดูกับดักดู พวกในพานชอบวางล่าสัตว์เลย พักก่อนนะ
ไปดิ
เอาเนาะ
ร้อนมากทุกคนอากาศร้อนมาก เราต้องพักเพื่อ หายใจก่อนนะทุกคนนะ
save แรงจะเผื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะมีแรงวิ่งต่อทุกคน save แรงตัวไว้ก่อน นั่งพักก่อนใต้ต้นไม้ก่อน น่าจะมืดเลย เอาน้ำมากินหน่อยดิ ที่เราเลยเราอยาก โอ้ลมพัดบางช่วงอะแล้วก็บางทีพัดไม่ถึงเราเลย ไหน ดูรอบๆหน่อย ทุกคน หายากจังวะกูหลงทางวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าดูทางเลย
เพราะเรามาเพิ่งจะครั้งเดียวคนคือครั้งครั้งละละครั้งก่อนที่ผมเจอคุณลุงมาไล่ไม่รู้ลุงจากไหนไง นี่ครั้งครั้งนี้ครั้งที่สองซึ่งเราคิดว่าเรามา น้อยมากนะ เล็กเล็ก
อืม
มันได้กลิ่นควันไฟปะ
อืม
มันผมว่ามีพวกควันไฟติดนะแต่ว่าได้ผมผมได้กลิ่นควันไฟลอยมาจากอากาศ
ใช่ไหม รอบแรกลูกกูมาพวกกูจะกินควันไฟก่อนนี้
ก็มีการจุดไฟแต่ว่าใกล้ถึงละ แต่ว่าต้องอยู่ละแวกนี้ไม่ไกลอย่างนี้ต้องเดินไปต่อแต่ว่าไม่รู้จุดไหนยังไง
กินควันไฟเริ่มมาแล้ว
อืม
มันมีคนจุดไฟแบบว่าทำอะไรสักอย่าง
แต่ว่าเรามาใกล้ถึงแล้วพี่ แต่ขอนั่งพักก่อนเพราะว่า เรา save แรงตัวเองด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราจะแย่เอา สติ๊กพร้อมนะทุกคน ขอให้โผล่มา ถ้าคิดว่ามาแบบมาร้ายก็เตรียมตัว กินกระสุน นี่เราได้พวกนี้มากเลยนะบีบีกันนะ
อืม
ทุกคนถ้ามีบีบีกันนะจะดีมากแต่ว่าราคามันสูงสู้ไม่ไหวทุกคน แล้วอีกอย่าง เรายังแบบเนี้ยไม่ค่อยกล้าใช้เรื่องเงินเท่าไหร่เราไม่กล้าสั่งมาใช้ก็กลัวจะเป็นอะไรขึ้นมานะแต่คิดว่าถ้าถึงจุดจุดหนึ่งอะบีบีกันอะ ช่วยได้เยอะจริงๆนะทั้งยิงระยะไกล แล้วก็มีเลเซอร์
อืม
ที่ตายอย่างเงี้ยมันมันช่วยแบบ บดบังการมองเห็นพวกไอ้พวกตัวประหลาดได้ไงถ้าเราเจอนะ เนี่ยถ้ามีดีมากแต่ว่าเราสู้ไม่ไหวทุกคนงบประมาณก็ไม่ค่อยมีทุกคนนะมันก็แพง บีบีกันนะทุกคนนะ เป็นแบบอัดแก๊สใช่ป่ะ เพราะว่าซื้อมาต้องมีพวกกงพวกแก๊สมาอีกอะเพิ่มเติมมากระสุนอีกอะ บีบีกันช่วยเยอะจริง ได้ยินปะ เสียงคออะไรก้อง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 
ทำพิธีเหรอ
ใครทำพิธี ทุกคนได้ยินไหมในกล้อง เงียบเงียบฟัง ไปกว่าไปกันต่อดีกว่าไปทุกคนเดินทางต่อดีกว่าได้ยินเสียงแปลกๆเลย ได้กลิ่นควันไฟแล้วทุกคน มีเคยได้ยินอะไร
คู่ คุย
พวกขยะเยอะมากพวกเขามาทิ้งเลยพวกคนโจรป่าทิ้งส่งเดช
วันนี้ลมดีนะลมพัดเรื่อยๆวันนี้
อืม
อืมกลิ่นของไฟแรงมาก
ใช่
เข้ามาใกล้แล้ว
กินลอยมาไกลมากเลย
เฮ้ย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  ควัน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 
ควันไฟปะ แต่ว่าต้องลอยมาจากที่ใดที่หนึ่ง ที่มีการจุดไฟ เฮ้ยทางนี้คุ้นๆนะตรงนี้มันเดินเดินมาครั้งก่อนปะ
ใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ยใช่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 
ตรงเนี้ย ใช่ปะ จุดไฟทางนี้
นี่ พี่พี่
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟังไป
ได้ยินเสียงคุยกันสองคน
ไม่ใช่คนเดียวละไม่ใช่คนเดียวละ
ไม่ใช่คนเดียวแน่ๆสองคนขึ้นไป ด้านหน้าเนี่ย ทางไปกระต๊อบหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าทางคุ้นอยู่นะ เราจำไม่ค่อยได้ทุกคนมาเพิ่งครั้งเดียว แต่คนคุยชัดมากแต่ไม่รู้คุยภาษาอะไรทุกคนฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เนี่ยนี่นะชัดมากเลย เราจะค่อยๆย่องเข้าไปแล้วก็แอบมองนะทุกคนเราจะไม่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า
เงียบที่สุดอะ
เราจะมองจากระยะไกลว่าเป็นใคร เตรียมหินไว้
ถ้า ถ้าไม่ใช่เจ้าของกระต๊อบจริงถือว่าเราได้บุญมากนะได้ช่วย ได้ช่วยพวกน้องกิจอะ
เพราะเวลาที่น้องกิจไม่มาเนี่ยน้องตะวันไม่อยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าใครไม่แอบอยู่หรือเปล่า ใหญ่ประทัดหมดแล้วนี่ว่า
อืม
ใช้หมดแล้วว่าจุดไอ
ต้องซื้อใหม่เลย
จุดไอสมิงหมดแล้ว ต้องซื้อใหม่แล้ว
ต้องบอกว่าอยากได้ประทัดทุกคนแต่ว่าหาซื้อไม่ได้ทุกคน
อืม
แปลกแปลก
มันคุยอะไรกันวะ
ไม่รู้เสียงดังมาก
ไปเข้าไปใกล้ค่อยๆมองนะ โอ้ย เฮ้ยผมว่า แต่ก็หาหินสำรองไว้เยอะๆเพื่อไว้ยิงนะ ผมก็เตรียมมีดไปแล้วในกระเป๋า ทุกคน เราเจอ
เจอตัวเจอตัวปะ
กระต๊อบแล้วก็มีคนเคลื่อนไหวอยู่
เหี้ยไฟกองเบลอเลย
กองไฟใหญ่มาก
มาเลยปะแป๊บ
ทำทำไมกันวะเจ้าของกระต๊อบหรือเปล่า
ไม่รู้แม่มองมองอย่างนี้
ค่อยๆย่องไปนะ ไฟใหญ่มาก มีคนหรือเปล่า มีคนนั่งอยู่นะ เจอสองคนเจอสองคน ทุกคน เจอคนสองคนโพกหน้าอยู่ในกระต๊อบนะ ถ้าเป็นเจ้าของกระต๊อบหรือว่าคนปกติอ่ะ จะโพกหน้าทำไมอ่ะ
ปิดบังตัวเองไง ถ้า
จุดไฟกองใหญ่มาก ขยับขยับนะไม่รู้ในกล้องเจอหรือเปล่า ผมยังไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปนะคนอยากขอส้มดูก่อนว่ามันทำอะไรกัน อยู่บนกระต๊อบ กล้องมันซูมไม่ได้มันแตกอะ
มันรับอยู่วะมันรับอยู่วะ
ใช่
กูไปถามละ
ฮะ
กูไปถามละตะโกนถามอะ
ไปไป
ลองดูไหม
ค่อยๆไปไปเดี๋ยวไป
ไม่ต้องเข้าเกินนะใกล้ๆเกินไม่ปลอดภัย
มันเจอพวกทุกคนมันเจอแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับพี่พี่เป็นเจ้าของกระต๊อบป่ะครับ
เงียบ
พี่ครับ พี่ครับ
มีสองคน โทษนะครับผมถามนะครับว่าเป็นเป็นเจ้าของกระต๊อบหรือเปล่าครับ
เป็นใคร
เป็นกระเรื่อง
พี่เป็นใครมาจากไหนอะพี่เนเกแล้วเขาแหละ
เน เนอิงเกยเขาแหละ ฮะ 你这个过来，
有没有该？
你该没了啊！
เข้าไปไม่เสื้อมาแล้วเบียร์ไม่เสื้อป่ะ
你想去？
ทุกคนผมถามว่ามาจากไหนเขาบอกเขาเป็นบ้านเขาผมก็เลยถามว่า
เดี๋ยวแกอยู่ทั้งโยแล้วเยอะเยอะเยอะเน่เมซี่ชนะเมซี่ชนะเน่
แล้วถามว่าเป็น
เข้าไปไม่เสื้อเลย
เป็น
我看着这在哪呢？
你看一个了，你再看一个吧，一天一天一个一个了。
ข้าเยอะมันมาแล้วเยอะแล้วมาเชื่อมาเลย
ผมบอกว่าผมมาทำดีๆเขาจะยิงกับปืนทุกคนเขาจะเอาปืนยิงผมบอกว่า ผมมาทำดีๆผมมาคุยดีคุยดีดิจะใช้กำลังทำไม จะใช้
เนเกเอ่อเนเกนั่นเข้าไปไม่เสื้อมาแล้วจ้ะ
你是按那个了？
呃，
ยันเน่แล้ว你是选的ยันเน่
ที่ม่วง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 จบเลย
ผมบอกว่ามีสองคนเหรอผมไม่เชื่อว่าเป็นของคุณนะ
这
นั่นน่ะบักไหลไม่ได้ลูกี้ไปใส่นั่นนะ
你想了去？
โจโจ你是给我去呢？不要出来哟。
你车呢？
你车是不来？
เอากระเชอโอละมาเนี่ยสเกโอที่เชยโย
个车不来。
เกน้องตะวันเชอ น้องกีเชอที่ซาดา มีหอกเลยทุกคนถือหอกเลยมา
แล้วถ้าเขาเป็นห้องเจ้าของจริงถามดีว่า
เนี่ย ถือหอกไว้แหลมๆ
ตรงเนี้ยสร้างแต่เมื่อไหร่เขารู้ไหม
ลิซ่าใช้เครื่องคุณเลย
เนี่ยเงียบกิ๊บไม่รู้ไง
เสียงโลกอะไรกี่บาทเกียวเฉยโยเอาซื้อ อนุญาตยังขออนุญาตให้มันอยู่หรือยัง ฟังไม่ออกมั้ง บอกว่าไม่เอาพวกพี่มันอยู่ได้ไงเป็นของคนอื่นขออนุญาตเขายัง
รู้คนยืนแล้วรู้คนยืนแล้วรู้คนยืนแล้ว
แล้ว
这个没钱了嘞。
แล้วถ้าเหมือนโจรทุกคนนะมันสมองฉับเลอะนะ
แกชับเลย
这太来。
เฮ้ย พี่ใจเย็นดิผมมาคุยดีจะซื้อสายใครบ่
ซื้อมาแล้วซื้อมาเนาะเหรอ
太。
อย่าขาที่ตีเลีย
这哪个？嗯。
ไม่รู้ว่าเขาเขามีปืนนะเขาจะยิงเรา
อย่าทำแม่
เขาไล่เรากลับถ้าเราไม่กลับเขาจะยิงปืน
ที่นะใครเบิร์ดอะ
ผมไม่
น้ำมันอย่าขาอย่าขา
เนี่ยยายยาย
เจ๊เจ๊
有没看个这谁呢？
เก็บป่ะเก็บป่ะเฮ้ย
เราไม่ไม่ยิบปืน
อย่านะอย่านะมึงยิงกูยิงอ่ะกูกูมาถามมึงดีๆนะ
哎！
หาปืนหาปืนหาปืน
ยายเขาจะเขาจะเขาเขาจะยิงเรากับปืนนะเขาจะเอาปืนไล่ยิงเรา
คู่หรือว่าเอาจริงวะ
ไปไป
เขาบอกทำให้ออกไปยิงนะทุกคนเขาบอกออกไปทำให้ออกไปจะยิง
ขาดเสีย
อย่ามานั่งอยู่สินะจะกระดูกพ้องสินะ
สามี
แจ้งตำรวจจับพวกมึงอ่ะโจรป่า
ขาดนะรถไถไว้
ขาดเลยขาดเลย อุ้ยใหญ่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  ไอ้เหี้ยเขายิงจริงวะ
เชี่ยยิงเฉยเลยไอ้เชี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ใหญ่
ปืนเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นแก๊ปที่เขาเวลาใส่ในป่าเป็นแก๊ปที่
มันเป็นแก๊ปล่าสัตว์เลย
เออมันเป็นแก๊ปอะ
โอ้โหเลือดไหลเลย เฮ้ย ใหญ่มันยิงอะไรนั่นแล้วปะ
เฮ้ย ถ้าโดนปืนในกระติกเอาไม่อยู่แน่ทุกคน
ยังต้องหูยังหูไม่รู้ว่าโดนกระสุนเฉี่ยวหรือเปล่า
ทุกคนเล็กเหมือนจะโดนกระสุนหรือว่าหนามเกี่ยวกระสุนเหรอ
เออติดกระสุนนะ
ทุกคนกระสุนเฉียวเหรอ
เออ
เชี่ยดีนะโชว์คุ้มพาคุ้มครองเนี่ย เฉียวแค่หูทุกคน
เชี่ยตอนนี้ไม่รู้มันมาปุ๊บสะเก็ด
มันพูดกันเนี่ยเม็ดเม็ดลูกกดต่อลูกกดต่อ
ดินปืนดินปืน ดินปืนอุ้ย
มันยิงยิงโดนเนี่ย
ไปไปไปเลย ทุกคน
ยิงผ่านยิงผ่านไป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 
ผมโดนสะเก็ดลูกปืนนะเข้าที่หู โอ้ย
มันไล่มาหวานมันไล่บ่อเลย
เจ็บว่ะไปทำแผลก่อนไง
โคตรอันตรายเลยทุกคน
มันเอา
นี่มันมันเป็นป้าใช่ไหมเราไม่สามารถให้พบ
มันเอา ยิงเลยอะ
ตำรวจเดินมาถึงได้
ไกลมากเลยเนี่ย
ไกลจริง
ใครวะเฮีย
เชี่ยกูไม่กล้ายิงต่อเลยยิงปืนส่วนที อยู่ไหนวะเหี้ย มันไฟวะเหี้ยมันไม่อยู่ ผมไม่กลัวเลยกูก็ไม่เข้าตรงนี้
ยัง ยัง มันเอาปืนแก๊ปยิงครับปืนแก๊ปล่าสัตว์อะ
อันตรายมาก
นี่หูกูนี่ป่ะ
เขาลึกป่ะ
เจ็บมากเลย
เขาไม่ลึกมากแต่ว่าเฉียวๆมันแบบเป็นปาดออกไปอะ
มันกระเด็นเข้ามาแป๊กเข้ามา
ปาดปาดให้แบบว่ามันแบบมันรอยบาดอะมันมีบาดอะ โอ้ยวะ กลับมาอีกไหมหรือว่า ต้องเอาคนมาช่วยบอกเลย ยิงขู่กูชิบหายเลยอย่าไล่กูออกไปได้อะ
มันยิงคู่ไม่ไม่ให้มัน มันไล่เนี่ยเลยอะ อยู่จะกลับมาคอยอยู่จะกลับมาเจอกู
แล้วกูต้องเอาของมันจัดการมันวะเฮียบีบีกันแม่งอยากได้ชิบหายเลย ยิงที่เละเลย
เป็นพวก โจรกะเหรี่ยงอะไรเนี่ยนะ
ใช่
โจร
พวกโจรที่อยู่ตามป่า
ใช่
ไปกลับมาเข้าไปไปรีบกลับก่อน
ไปไป